Move on หลังสูญเสียคู่หมั้น ซูซี่ สุษิรา เปิดตัวหวานใจคนใหม่ ได้ฝรั่งตาน้ำข้าว แข้งชลบุรีดามใจทำเอาหนุ่มๆมองกันเป็นแถวเมื่อดาราสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ ชื่อดัง ซูซี่ สุษิราแน่นหนา ประกาศเปิดตัวหวานใจ หนุ่มตาน้ำข้าว ในงานวันเกิดท่ามกลางบรรยากาศหวานฉ่ำเต็มไปด้วยความสุข หลังจากที่เจ้าตัวครองตัวเป็นโสดมานานหลายปี โดยซูซี่ สุษิราได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุข้อความว่าขอเปิดตัวอย่างทางการนะคะ ชีวิตมันสวยงาม แม้ต้องผ่านภูเขาผ่านพายุมามากมาย ทุกๆประสบการณ์ ทุกๆอย่างซีขอบคุณตื้นตันใจกับทุกประการ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสำหรับความรักจากคุณ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ ที่แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ในความหวานกันจำนวนมาก ซึ่งหนุ่มตาน้ำข้าวคนนี้คือเดนิส มุนริโล กองหน้าชาวบราซิลของฉลามชลชลบุรี FC ทีมดังแห่งไฮรักวีโวไทยลีกสำหรับเดนิส มูริโล ย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยตั้งแต่ปี 2015 โดยผ่านการค้าแข้งกับหลายทีมดังมากมาย อย่างเชียงรายยูไนเต็ด ซูเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการ PPT ระยอง หนองบัวพีช FC นครราชสีมามาสด้า FC และล่าสุดกับชลบุรี FC ซึ่งก่อนหน้านี้ซูซี่ สุษิราเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรักในอดีตเอาไว้ว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้น เธอได้ไปอยู่ที่ออสเตรเลียไปพักใจและฝึกจิต ซึ่งไปอยู่นานถึง 2 เดือน แม้จะรู้สึกดีขึ้น แต่บางครั้งก็ยังแอบที่จะมีน้ำตา แต่ก็ถือเป็นโมเมนต์ที่ดีและมีความสุข อีกทั้งเธอยังงดรับงานในวงการไปเกือบปี พร้อมเคลียร์ข่าวที่หลายๆคนมีความเห็นว่าเธอ move on ไวซึ่งเธอเผยว่ามันแล้วแต่คนว่าใครจะคิดยังไงสำหรับเราเราพร้อมที่จะ move on แล้ว ซึ่งคู่หมั้นเราก็คงอยากให้เรามีความสุข ด้านซูซี่เผยว่าก็มีคนเข้ามาคุย และมีหนุ่มมาจีบหลายชาติ เธอก็เปิดรับไม่เจาะจงว่าต้องชาติอะไร อยากให้เขาจิตใจดี และมีเรื่องราวที่คุยกันได้จนในที่สุดซูซี่ สุษิรา ก็ได้เปิดตัวหวานใจคนใหม่อย่างเดนิส มูริโลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนรู้สึกยินดีไปกับความรักครั้งนี้ของเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมาก เพราะทั้งคู่นั้นเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียว